L'opera di Dio che continua a manifestarsi nelle periferie geografiche
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเริ่มคำสอนแบบต่อเนื่องชุดใหม่เรื่องนักบุญโยเซฟผู้เป็นแบบอย่าง
esistenziali.
และเป็นประจักษ์
Il Signore agisce sempre di nascosto.
พยานในยุคสมัยของเรา วันพุธที่ 17 พฤศจิกายนเวลา 9:15 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษณหอประชุมเปาโลที่ 6 นครรัฐวาติกันในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ ซึ่งหลังจบคำสอนแบบต่อเนื่องในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้พระองค์ก็ทรงเริ่มสอนคำสอนชุดใหม่ทันทีที่เรื่องของนักบุญโยเซฟผู้ทรงเป็นแบบอย่างและเป็นประจักษ์พยานในยุคสมัยของเรา
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนชุดใหม่โดยตรัสอธิบายว่า
L'8
ทุกวันนี้ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยวิกฤตการณ์ระดับโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
dicembre 1870 il Beato Pio IX proclamò San Giuseppe
นักบุญโย เซฟสามารถเกื้อหนุนปลอบ โยนและให้คำแนะนำแก่เราได้
patrono della Chiesa Universale.
และในขณะที่ปีแห่งนักบุญโยเซฟใกล้จะสิ้นสุด
150 anni da quell'evento, stiamo vivendo un anno speciale
ลง พ่อก็หวังว่า ข้อคิดของพ่อคงจะช่วยให้เราได้รับการ
dedicato a San Giuseppe.
ส่องสว่างจากแบบอย่างและการเป็นประจักษ์พยานของท่าน
Nella lettera apostolica Patris Corde ho raccolto alcune riflessioni sulla sua figura.
ได้ แล้วจึงทรงกำหนดกรอบสำหรับคำ
Vai come ospite
สอนของพระองค์วันนี้ด้วยการทรงนำ
in diversi continenti,
พิจารณาเกี่ยวกับบริบทชีวิตของนักบุญโยเซฟใน
egli può esserci di sostegno, di conforto e di guida.
พระคัมภีร์ โดยเมื่อ ทรงนึกถึงภาพของ
Per questo ho deciso di dedicarle un ciclo di catechesi
โยเซฟบุตรชายของยาโคบในพันธสัญญาเดิมพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
che spero possano aiutarci ulteriormente
ชื่อโยเซฟในภาษาฮีบรูแปลว่า
a lasciarci illuminare dal suo esempio
ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนขอพระเจ้าโปรดประทานความจำเริญ
e dalla sua testimonianza. Una settimana parleremo su San Giuseppe.
มันคือความปรารถนา มัน คือพระพรตาม
Nella Bibbia esistono più di 10 personaggi che portano il nome Giuseppe.
ความวางใจในพระญาณสอด ส่องของพระเจ้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัน
Più importante tra questi è quello di Giacobbe e di Rachele,
หมายถึงการ เจริญพงศ์พันธุ์ และการเลี้ยงดูบุตรหลาน
che attraverso varie peripezie
สิ่งนี้เผยให้เห็นลักษณะสำคัญในบุคลิกภาพของโยเซฟแห่งนาซา
da schiavo diventa la seconda persona più importante in Egitto
เรต ท่านเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อในพระเจ้าในพระ
dopo il faraone.
ญาณสอดส่อง
Il nome Giuseppe in ebraico significa Dio accresca, Dio faccia crescere.
ของพระองค์
Che si riferiscono a Giuseppe,
จากนั้น จึงทรงนำพิจารณา สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับนักบุญโยเซฟต่อไป
Betlemme e Nazareth assumono un ruolo importante nella comprensione della sua figura.
โดยเฉพาะ อย่างยิ่งกับเมืองเบธเลเฮมและนาซาเรต
Nell'Antico Testamento la città di Betlemme è chiamata
ซึ่งถือว่า มีบทบาทสำคัญในการที่จะทำให้เราเข้าใจ นักบุญโยเซฟ
con il nome Bet Lechem, cioè casa del pane,
พระองค์ตรัสว่า เบธเล เฮมหมายถึงบ้านแห่งขนมปัง ห
o anche Efrata a causa della tribù
รือในภาษาอาหรับิกหมายถึงบ้าน แห่งอาหาร ทั้ง สองความหมายนี้แสดงออกซึ่งการ
insediatasi in quel territorio.
เปลี่ยนไปด้วยความ
In arabo invece il nome significa
สำคัญในแง่มุมของการบังเกิดและศีลมหาสนิท
casa della grano,
นอกจากนี้เบธเลเฮมยังทำให้นึกไปถึง
probabilmente per la grande quantità di greggi e di pecore e capre presenti nella zona.
เรื่องราวของรูธพระอัยยิกา ผู้ยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ดาวิดผู้ซึ่งโยเซฟสืบเชื้อสายมาจากพระองค์
Non a caso infatti
เช่นเดียวกับประกาศกมีคาที่ทำนายว่าพระเมสสิยาจะมาจากเบธเลเฮม และในขณะที่เยรูซาเล็มเป็นเมืองที่พระเจ้าทรงรักเป็นนครศักดิ์สิทธิ์แต่กลับเป็นเบธเลเฮมและนาซาเรตเสียอีกที่มีความเกี่ยวข้องกับนักบุญโยเซฟมากที่สุดทั้งๆที่ทั้งสองก็เป็นหมู่บ้านรอบนอกความสามารถในการประโคมข่าวและอำนาจปกครองในสมัยนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยังห่างไกล ดังนั้นการที่เลือกเอาเบธเลเฮมและนาซาเรตก็เป็นสิ่งที่บอกกับเราได้ว่าบุคคลที่อยู่รอบนอกและผู้คนชายขอบเป็นที่ชื่นชอบของพระเจ้า ซึ่งการไม่ยอมรับความจริงข้อนี้อย่างจริงจังก็เท่ากับเป็นการไม่นำพาซึ่งพระวรสารและงานของพระเจ้าอย่างจริงจังนั่นเอง
Dalla discendenza di Davide viene Giuseppe.
ต่อมาพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า พระเยซูเจ้าเสด็จออกไปตามหาผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่รอบนอกที่ไม่เพียงเฉพาะแต่คนบาปเท่านั้นหากยังรวมไปถึงบรรดาผู้ที่ไม่ได้ประพฤติชั่วแต่ก็ได้รับความเดือดร้อนทั้งคนป่วยคนหิวโหยคนยากไร้และผู้ที่ต่ำต้อย ดังนั้นตอนนี้สังคมจึงมีทั้งผู้คนที่อยู่ในใจกลางและที่อยู่รอบนอกและเช่นเดียวกันกับในสมัยของพระเยซูเจ้าพระศาสนจักรรู้ดีว่าตนถูกเรียกร้องให้ประกาศข่าวดีจากรอบนอก และตรงนี้นี่เองที่นักบุญโยเซฟสามารถเป็นแบบอย่างได้ มันเป็นการเตือนใจเราแต่ละคนให้มองเห็นความสำคัญของสิ่งที่ผู้อื่นเขาละทิ้งเป็นพิเศษซึ่งในแง่มุมนี้นักบุญโยเซฟท่านคือกุญแจสู่สาระสำคัญอย่างแท้จริง ท่านเตือนใจเราว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญแท้จริงแล้วนั้นมันจะไม่ดึงดูดความสนใจของเราแต่มันต้องการการหยั่งรู้อย่างเพียรทนเพื่อที่เราจะได้ค้นพบและชื่นชมมัน
A manifestarsi
แล้วจึงทรงขอให้เราสวดภาวนาวอนขอคำเสนอวิงวอนจากนักบุญโยเซฟเพื่อทั่วทั้งพระศาสนจักรจะสามารถฟื้นคืนความเข้าใจนี้ได้โดยตรัสเสริมว่า ขอให้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจากเบธเลเฮมและจากนาซาเรต และสำหรับบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รอบนอกทั้งตามทางภูมิศาสตร์หรือตามการดำรงชีพก็ขอให้พวกลูกได้พบปะกับการเป็นประจักษ์พยานและการเป็นผู้อุปถัมภ์ในตัวของนักบุญโยเซฟผู้ที่พวกลูกสามารถดูไว้เป็นแบบอย่างได้
Entra nelle loro case.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปคำสอนวันนี้โดยทรงมอบบทภาวนาวอนขอต่อนักบุญโยเซฟว่า
Si sporca.
ข้าแต่ท่านนักบุญโยเซฟ ท่านผู้ซึ่งวางใจใน
Ma va a cercare quelli che il male non lo hanno fatto,
พระเจ้าเสมอ มา และ เลือกที่จะได้รับ การทรงนำโดยพระญาณสอดส่องของพระองค์
ma lo hanno subito. I malati, gli affamati, i poveri.
โปรดทรงสอนเรามิให้ยึดถือ แผนการของเรา
Va a cercare i peccatori che hanno fatto del male
มากนัก หากแต่ให้ยึดอยู่กับแผนการแห่ง
va a cercare anche
ความรักของพระเจ้า
a coloro che non hanno fatto del male ma lo hanno subito,
ท่าน ผู้ที่มาจากบริเวณพื้นที่รอบนอก
come i malati, gli affamati, i poveri.
โปรดช่วยเราให้ปรับเปลี่ยน
Tu che vieni dalle periferie,
สายตาของเรา และให้ชื่นชอบในสิ่งที่โลกละทิ้งและผู้คนชาย
aiutaci a convertire
ขอบ
il nostro sguardo
โปรด ปลอบประโลม
e a preferire ciò che il mondo scarta e mette ai margini.
ผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยว และเกื้อหนุนผู้ที่ทำงานเพื่อปกป้องชีวิตและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่อย่างเงียบๆ
Conforta chi si sente solo e sostiene chi si impegna in silenzio
ด้วยเถิด อาเมน
per difendere la vita e la dignità umana. Amen.